ผกระแสนะครับไปแจ้งความดำเนินคดีขบวนการเชื่อมจิตนะครับเพื่อปรากฏว่าเขาก็จะเข้าไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวนนะครับเพราะไปก็ด่ากันออกสื่อออนไลน์เนียฮะคุณหนุ่มก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับอันนี้วันที่เขานัดเนี่ยมันอาจจะนัดเช่นพรุ่งนี้นัดเที่ยง แต่เขาอยากจะหลบนักข่าวมั้งครับอยากจะหลบนักข่าวแล้วไปก่อนเวลาแต่ผู้ต้องหาเนี่ยระดับตำรวจเนี่ยถ้ามีใครไปแจ้งความแล้วตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยจะอยู่ในชั้นเป็นผู้ต้องหานะครับเช่นผมไปแจ้งความดำเนินคดีคุณอนุชิต พอพนักง,งานสอบสวนเรียกคุณอนุชิตไปรับทราบข้อกล่าวหาเนี่ยจะเรียกว่าผู้ต้องหานะครับผู้ถูกกล่าวหาผู้ผู้ถูกกล่าวหานะครับแต่ว่ามันมีความละเอียดอ่อนตรงตรงนี้นิดหนึ่งนะตำรวจทองหล่อเนี่ยพนักง,งานสอบสวนเนี่ยเนื่องจากผู้ต้องหาคนหนึ่งเนี่ยเป็นเด็กคือน้องไหน พอเด็กปุ๊บเนี่ยโอ้โหลำบากกฎหมายมันบังคับเข้าไว้ครับถ้าเป็นผู้ต้องหาเนี่ยแก่แกอายุเยอะแล้วเนี่ยยังต้องปิดบังใบหน้าเขาเลยเพราะกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยเนี่ยเขาเป็นระบบกล่าวหาเขาให้ถือว่าผู้ผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ต้องหาเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าศาลจะตัดสินหนึ่งที่สุดว่าเขากระทำความผิดถึงจะเปิดเผยได้ บางครั้งเรายังหุดหงิดเลยครับเฮ้ยผู้ต้องหานี่มันเป็นก่อเหตุชั่วร้ายตำรวจจะไปเอาหมวกคลุมหน้ามันใส่แมสทำไมเราก็อยากนะเห็นหน้าคนชั่วแต่ถ้าตำรวจไปเปิดหน้าไอ้ตำรวจนั่นจะโดนฟ้องครับไอ้ตำรวจมันก็เซฟตัวเองครับแต่ที่จริงมันก็มีชั้นเชิงฮะแก๊งช่วงระหว่างพาเดินไปห้องนั้นห้องนี้นะ คนก็อาจจะแอบทําข่าวได้แต่ตรง,นนงนเนี้ยไอ้น้องไน์เนี่ยมันสําคัญตรงเด็กพอเด็กนั่งอยู่ห้องข้างล่างปกติเวลาเป็นผู้ต้องหามันต้องพิมพ์มือถ่ายรูปทําประวัตินะครับพอพิมพ์มือถ่ายรูปทําประวัติเนี่ยไอ้นี่มันดันเป็นเด็กนงะพนักงานสอบสวนก็กลัวว่าถ้าขึ้นไปห้องโน้นเดี๋ยวนักข่าวดักถ่ายก็เลยให้เจ้าหน้าที่พิม,มพ์มือนมาพิมพ์ในห้องอีกห้องหนึ่ง ทางอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มคุณหนุ่มก็ไม่พอใจไม่พอใจครับเพราะว่าผู้ต้องหาทุกคนมันต้องไปพิมพ์มือที่ห้องพิมพ์มือถ่ายรูปทำประวัติแต่ว่าระเบียบม,มันไม่ได้ออกหรือกฎหมายไม่ได้ออกบ,บังคับไว้แล้วครับว่าต้องไปพิมพ์มือที่ห้องนั้นห้องนี้นะฮะจะไปพิมพ์ที่ห้องไหนก็ได้นะครับคุณหนุ่มก็จะเข้าไปเข้าห้องน้ํา ไอ้น้องที่ทำหน้าที่ตรงนั้นมันก็ตื้อๆนะฮะใช้คำว่าตื้อๆคือแทนที่จะบอกเขารู้อยู่แล้วว่าหนุ่มกัญชัยดังจะตายแล้วก็เป็นคู่กรณีแล้วเขาเป็นผู้เสียหายก็น่าจะชี้แจงเขาตรงๆว่าคุณหนุ่มครับเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำที่ชั้นหนึ่งก็ได้ครับหรือไม่งั้นไปเข้าที่ห้องทำงานผมก็ได้ครับถ้าเข้าไปตรงชั้นนี้มันจะเกิดการ โตเถียงขลมกันทะเลาะวิวาทกันเดี๋ยวผมจะบกพร่องไปด้วยเออถ้าชี้แจงอย่างนี้มันก็จบแล้วนะครับมันก็จบแล้วเพราะคุณหนุ่มก็โกรธครับเพราะว่าทนายอีกฝ่ายหนึ่งไปพูดแกว้กันไปแกลกันมาอย่างเงี้ยนะครับชี้แจงไม่เป็นเด็กมันชี้แจงไม่เป็นมันก็บอกเป็นหน้าที่ผมเป็นอำนาจผมผมไม่ให้เข้าครับอะไรครับโอ้โถอันอ้อยตาหวานลิ้นไม่สิ้นซากแต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย ก็ชี้แจงไปถ้าเป็นผมอาคุณนุมไปเข้าห้องผมเลยนะครับคุณนุ่มอ้างว่าจะไปเข้าห้องน้ํานะครับที่จริงใจก็คงไม่ได้ไปเข้าห้องน้ํำนะครับใจก็อยากจะไปดูหน้าไอ้ไอ้ทนายฝ่ายตรงข้ามนะครับตํารวจก็มีเจตนาแค่ไม่อยากให้เกิดการกระทบกระทั่งกันเมันไม่มีเชิงน่ะเด็กอ่ะตัวท่านพุ่มกับสอนอทองหลอกก็ไปเข้าเวรไปเข้าเวร ไปเข้าเวรที่อื่นนะครับมันก็ต้องว่าท่านภูมิกับด้วยนะมึงใช้คนไม่ถูกงานนะ่ะมันต้องใช้คนที่ถูกงานนะครับใช้คนให้มันแต่ว่ามันหน้างานมันไนงะถ้ามันเป็นรองภูมิกับฝ่ายป่าพรามหรือเป็นสอปอเนี่ยมันก็ต้องมาทําหน้าที่ตรงนั้นและภูมิกับเนี่ยมันเลือกคนไม่ได้เขาระดับทองหล่อนี่ถือว่าสังคมตํารวจเขาถือว่าเป็นโรงพักเกรดที่ดีที่สุดของ นครบาลน,นะครับใครจะมาเป็นผู้มุงกับเนี่ยใครจะไปเป็นรองผู้มุกับหรือจะเป็นเป็นสวปเนี่ยต้องเหาะเหินเดินอากาศได้นะครับสอนองหล่อเนี่ยนะครับแต่ว่าเด็กมันพูดไม่เป็นมันซื่อบือ้อไปหน่อยอ่ะพูดภาษาผมเป็นภาษาพ่อภาษาลุงแล้วก็แม่มึงซื่อบือ้อนะครับมึงซื่อบือ้อไปหน่อยไอ้ตูดหมึกถ้าผมด่าก็จะด่าไอ้ตูดหมึกนะครับ ถ้ามันบอกคุณหนุม่มครับเดี๋ยวจะเกิดการประทะกันครับเดี๋ยวจะเกิดการโต้เถียงกันแล้วก็ผมก็จะบกพร่องไปด้วยคุณหนุม่มไปเข้าที่ชั้นชั้นหนึ่งได้ไหมครับหรือไม่อย่างนั้นไปเข้าห้องท่านผูมงกับเลยครับมีห้องลับสาหรับคุณหนุม่มว i p พเลยครับแแค่นั้น,นอะ่ะคุณหนุม่มดังระดับนี้แล้วนะครับโอ้ยพอผู้การรู้ก็อยากจะเตะตูดไอ้ไอ้น้องคนนั้นเหลือเกินนะครับต้องเตะตูดแล้วไอ้ตูดมึก มึงหาเรื่องหาเรื่องมาให้กูอีกแล้วนะครับมาตรการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติวางกรอบเขาไว้ต้องมีผู้บังคับบัญชาเหนือตนขึ้นไปสองชั้นรับผิดชอบเรื่องนี้ก็ต้องมีคนรับผิดชอบอีกเช่นกันผู้บังคับบัญชารับผิดชอบผมชื่นชม ผมตอนนี้ก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่งผมก็ต้องระแวงระแวงไอ้ไอ้คนบ้ายาด้วยระแวงพวกจิตเภทด้วยนี่จะต้องให้กูมาระแวงตำรวจอีกเหรอเพราะเห็นตำรวจเราก็สบายใจมอบตัวมอบตัวเขาจำได้อะไม่มอบตัวเขาก็วิสามันนะมั้ง มันอันตรายครับคือไปจับกลุ่มคนร้ายที่มันมีอาวุธอยู่ในมือแล้วก็จิตมันไม่ปกติเนี่ยถ้ามันมีมีดมีไม้เนี่ยตำรวจก็ยังใช้ไม้ขำไปตายแล้วมันต้องตรวจสภาพจิตมันต้องตรวจสภาพจิตกันแล้นะครับแม่จริงๆเลยก็เสียใจ เสียใจเป็นอย่างยิ่งนะครับอ้าวคราวนี้ท่านถามมาเรื่องอ่าคุณหนุ่มโขนกระแสนะครับไปแจ้งความดำเนินคดีขบวนการเชื่อมจิตนะครับก็ปรากฏว่าเขาก็จะเข้าไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวนนะครับเพราะไป ก็ด่ากันออกสื่อออนไลน์เนียฮะคุณหนุ่มก็เลยไปแจ้งความดําเนินคดีนะครับอันนี้วันที่เขานัดเนี่ยมันอาจจะนัดเช่นพวกนี้นัดเที่ยงแต่เขาอยากจะหลบนักข่าวนะครับอยากจะหลบนักข่าวแล้วไปก่อนเวลาแต่ผู้ต้องหาเนี่ยระดับตำรวจเนี่ย ถ้ามีใครไปแจ้งความแล้วตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยจะอยู่ในชั้นเป็นผู้ต้องหานะครับเช่นผมไปแจ้งความดำเนินคดีคุณอนุชิตพอพนักง,งานสอบสวนเรียกคุณอนุชิตไปรับทราบข้อกล่าวหาเนี่ยจะเรียกว่าผู้ต้องหานะครับผู้ถูกกล่าวหาผู้ผู้ถูกกล่าวหานะครับ แต่ว่ามันมีความละเอียดอ่อนตรงตรงนี้นิดหนึ่งนะตำรวจทองหล่อเนี่ยพนักง,งานสอบสวนเนี่ยเนื่องจากผู้ต้องหาคนหนึ่งเนี่ยเป็นเด็กคือน้องไน์เนี่ยพอเด็กปุ๊บเนี่ยโอ้โหํำบากกฎหมายมันบังคับเข้าไว้ครับถ้าเป็นผู้ต้องหาเนี่ยแก่ๆอายุเยอะแล้วเนี่ยยังต้องปิดบังใบหน้าเขาเลยเพราะกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยเนี่ย เขาเป็นระบบกล่าวหาเขาให้ถือว่าผู้ผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ต้องหาเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าศาลจะตัดสินหนึ่งที่สุดว่าเขากระทำความผิดถึงจะเปิดเผยได้บางครั้งเรายังหุดหงิดเลยครับเฮ้ยผู้ต้องหานี่มันเป็นก่อเหตุชั่วร้ายตำรวจจะไปเอาหมวกคลุมหน้ามันใส่แมสท,ทำไมเราอยากนาเห็นหน้าคนชั่วแต่ถ้าตำรวจไปเปิดหน้า ตำรวจนั่นจะโดนฟ้องครับไอ้ตำรวจมันก็เซฟตัวเองครับแต่ที่จริงมันก็มีชั้นเชิงฮะแกล้งช่วงระหว่างพาเดินไปห้องนั้นห้องนี้นะสื่อมวลชนก็อาจจะแอบทำข่าวได้แต่ตรงเนี้ยไอ้น้องไนเนี่ยมันสำคัญตรงเด็กพอเด็กนั่งอยู่ห้องข้างล่างปกติเวลาเป็นผู้ต้องหามันต้องพิมพ์มือถ่ายรูปทำประวัตินะครับพอพิมพ์มือถ่ายรูปทำประวัติเนี่ย ไอ้นี่มันดันเป็นเด็กไงพนักงานสอบสวนก็กลัวว่าถ้าขึ้นไปห้องโน้นเดี๋ยวนักข่าวดักถ่ายก็เลยให้เจ้าหน้าที่พิมพ์มือเน่ะมาพิมพ์ในห้องอีกห้องหนึ่งทางอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มคุณหนุ่มก็ไม่พอใจไม่พอใจครับเพราะว่าผู้ต้องหาทุกคนมันต้องไปพิมพ์มือที่ห้องพิมพ์มือถ่ายรูปทำประวัติแต่ว่า ระเบียบมันไม่ได้ออกหรือกฎหมายไม่ได้ออกบ,บังคับไว้แล้วครับว่าต้องไปพิมพ์มือที่ห้องนั้นห้องนี้นะฮะจะไปพิมพ์ที่ห้องไหนก็ได้นะครับคุณหนุ่มก็จะเข้าไปเข้าห้องน้ําไอ้น้องที่ทําหน้าที่ตรงนั้นมันก็ตื้อๆนะฮะใช้คาว่าตื้อๆคือแทนที่จะบอกเขารู้อยู่แล้วว่าหนุ่มกันใช้ดังจะตาย แล้วก็เป็นคู่กรณีแล้วเขเป็นผู้เสียหายก็น่าจะชี้แจงเขาตรงๆว่าคุณหนุ่มครับเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ําที่ชั้นหนึ่งก็ได้ครับหรือไม่งั้นไปเข้าที่ห้องทางานผมก็ได้ครับถ้าเข้าไปตรงชั้นนี้มันจะเกิดการโต้เถียงขรลมกันทะเลาะวิวาทกันเดี๋ยวผมจะบกพร่องไปด้วยเออถ้าชี้แจงอย่างนี้มันก็จบแล้วนะครับมันก็จบแล้วเพราะคุณหนุ่มก็โกรธครับเพราะว่าทนายอีกฝ่ายหนึ่งไปพูด แกวกันไปแกว้กันมาอย่างเงี้ยนะครับชี้แจงไม่เป็นเด็กมันชี้แจงไม่เป็นมันก็บอกเป็นหน้าที่ผมเป็นอำนาจผมผมไม่ให้เข้าครับอะไรครับพอโถอันอ้อยตาหวานลิ้นไม่สิ้นซากแต่ลมปากหวานหูไม่รู้หายก็ชี้แจงไปถ้าเป็นผมอะคุณนมไปเข้าห้องผมเลยนะครับคุณนุมอ้างว่าจะไปเข้าห้องน้ํานะครับที่จริงใจก็คงไม่ได้ไปเข้าห้องน้ํานะครับใจก็อยากจะไปดูหน้าไอ้ไอ ทนายฝ่ายตรงข้ามนะครับตำรวจก็มีเจตนาแค่ไม่อยากให้เกิดการกระทบกระทั่งกันเน่ยมันไม่มีเชิงเด็กอ่ะตัวท่านภูมิกับสอนอท้องหลอ่อก็ไปเข่าเวรไปข้าเวรไปข่าเวรที่อื่นนะครับมันก็ต้องว่าท่านภูมิกับด้วยนะมึงใช้คนไม่ถูกงานนะมันต้องใช้คนที่ถูกงานนะครับ ใช้คนให้มันแต่ว่ามันหน้างานมังไงถ้ามันเป็นรองผู้บังกับฝ่ายปราบปรามหรือเป็นสอปอเนี่ยมันก็ต้องมาทําหน้าที่ตรงนั้นและผู้บังกับเนี่ยมันเลือกคนไม่ได้เขาระดับทองหล่อนี่ถือว่าสังคมตํารวจเขาถือว่าเป็นโรงพักเกรดที่ดีที่สุดของนครบาลน,นะครับใครจะมาเป็นผู้บังกับเนี่ยใครจะมาเป็นรองผู้บังกับหรือจะมาเป็นสปวปเนี่ยต้องเหาะเหินเดินอากาศได้นะครับสอบนอกทองหล่อนี่ยนะครับ แต่ว่าเด็กมันพูดไม่เป็นมันซื่อบื้อไปหน่อยอ่ะพูดภาษาผมเป็นภาษาพ่อภาษาลุงแล้วก็แม่มึงซื่อบือ้อนะครับมึงซื่อบื้อไปหน่อยไอ้ตูดหมึกอืถ้าผมด่าก็จะด่าไอ้ตูดหมึกนะครับถ้ามันบอกคุณหนุ่มครับเดี๋ยวจะเกิดการประทะกันครับเดี๋ยวจะเกิดการโต้เถียงกันแล้วก็ผมก็จะบกพร่องไปด้วยคุณหนุ่มไปเข้าที่ชั้นชั้นหนึ่งได้ไหมครับหรือไม่อย่างนั้นไปเข้าห้องท่านผู้กับเลยครับ มีห้องรับสําหรับคุณหนุ่ม VIP เลยครับแม่แค่นั้นเนอะคุณหนุ่มดังระดับนี้แล้วนะครับโอ้ยพอผู้การรู้ก็อยากจะเตะตูดให้ไอ้น้องคนนั้นเหลือเกินนะครับต้องเตะตูดแล้วไอ้ตูดมึกมึงหาเรื่องหาเรื่องมาให้กูอีกแล้วนะครับตำรวจมันต้องพริ้วหน่อย ดำรงความเป็นธรรมให้ได้นะครับ